จะทำอะไรอ่ะรู้เปล่า
จะปลูกผู้ไหม
จะปลูกพุ่มไม้เหรอ
จะปลูก
เฮ้ยพอแล้วลูก โถคุณชายรักสะอาดเอาอันนี้ไปเก็บตรงนู้นให้มามีหน่อยได้ไหมครับ
ดูมา
ไม่ชื่อใจมา
เขาตอบว่าไงลูก
ใจค่ะใจค่ะ
ว้าวอุ้ยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วหรือเปล่า
อุ้มเองได้ไหมไม่ได้เลย
ไปใส่รองเท้าไปใส่รองเท้าวันนี้มามีหาทำให้หนูอีกแล้ว
ไป หนูรู้ไหมหนูจะไปทำอะไรจะทำอะไรอ่ะรู้เปล่า
จะปลูกผู้ไหม
จะปลูกพุ่มไม้เหรอ
จะปลูกจะปลูก
นี่เป็นยังไงล่ะมามีเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว
เกิดมาเราต้องรู้จักสัมผัสดินสัมผัสหญ้ามั่งลูกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
จ๋า
แล้วอันเนี้ย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ส้ม เอาไว้ตีไหม
ช้อนนี่ไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ขุดดิน
เอาไว้ตักดิน
อ๋อ เอาไว้กินข้าวได้ไหม
เอาไว้กินข้าวไม่ได้
เดี๋ยวสิเดี๋ยวมันงอมันจิ้มหินไม่ได้ลูกเดี๋ยววันนี้กับพ่อๆจะให้พี่ธีกับน้องพีทำนะทั้งหมดเลย
หาท
ทำอะไรอ่ะ
ำอันนี้ไว้ทำอะไร
เอาไว้ตักดิน
เอาไว้ตักดินพีพีบิวกินยืนดีๆลูก
โชว์ต้นไม้สิเรามีต้นอะไรมั่ง
เธอรู้ไหมว่าแม่เราจบอะไร
รู้
อ่ะเธอรู้ได้ไงวะเรายังไม่รู้เลยแม่เราเรียนฟุตไซเกษตรนะเป็นไงถ้าถามแม่เรานะว่าต้นไม้นี้เรียกว่าอะไรนะ
เนี่ยกะเพราแน่ๆใบกะเพรา
เผาปะอะไรใบใหญ่ขนาดนี้
อ๋ออันนี้คือมะกรูดเอากะเพราอันนี้โหระพาใช่ไหม
อันนี้อะไรเอ่ย
โหระพา
นี่โหระพาจริง
หอม
ต้นอะไรลูกอันนี้เรียกต้นอะไร อ่ะดมก่อน แล้วตอบด้วยความมั่นใจว่าต้น
ต้อง
กะเพรา กะเพรา
<laughs> พี่ธีกับน้องพีเดี๋ยวดูนะมามีจะทำให้ดูมามีทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งอันแล้วเดี๋ยวที่เหลือพี่ธีกับน้องพีทำเองโอเคไหม
เราพี่เท
ตักดินใส่เข้าไปในถัง
ตัก ใส่ไปในนี้
ใส่เข้าไปในกระถางลูก
อ๋อ
พี่อยากเอาอันนี้บ้างได้ไหมอ่ะ
ได้สิอ่ะอันนี้ไปอ่ะตักเลยพิธียังไงโอ้โหได้เยอะเลยอ่ะ
เหลือเท้า
เท้าร้อง
อ่ะเดี๋ยวมามีช่วยเดี๋ยว
โหลูก
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวไปล้างทีเดียว
ไม่เป็นไรครับพ่อเดี๋ยวไปล้างทีเดียว
ได้ นี่
จะเสร็จไหมล่ะวันนี้ หนูเธออย่าทำสูงบีมมันฝุ่นมันเข้าจมูกลูก
โอเคโอเคนึกว่าเราเป็นซอเบต์เนี่ย
ต่ำๆไปได้ไหมล่ะ
โอเค
อ่ะดูนะเดี๋ยวมีทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
เอาเกียร์ ทำให้แบบว่าเกลี่ยกันเกลี่ยนิดนึงอุ้ยนี่หินนี่ก้อนใหญ่เลยลูกดินก้อนใหญ่ไหนทำให้มันร่วนๆหน่อยที่ทำให้มันร่วนๆหน่อย
ดินก้อนใหญ่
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 ต้องใหญ่เลย พิธีเป็นเศร้า เรียกซ่อมบ้างได้ไหมอยากจะได้ติ้ม
จิ้มเลยอ่ะนี่ดูนี่นี่
อ่ะ เดี๋ยวนะมามีขอโรยหน่อย
ไง นี่ก็เล็กแล้วเห็นไหม
เอามีเลยด้วยได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะพิธีมา
อ่ะเดี๋ยวมามีจะปลูกต้นไม้ให้ดูหนึ่งต้นแล้วเดี๋ยวที่เหลือพี่ธีกับน้องพีปลูกตามนะทำอย่างนี้นะลูก คว่ำลงมา
ความลงมา
ต้นไม้ออกมาแล้วเห็นไหมแล้วเราก็โปะลงไปปุ้งแล้วเดี๋ยวเราจะเอาดินกบนะช้อนตัก
เดียวช้อนมา
กบดินที่รากต้นไม้ให้มามีหน่อย no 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 อันนี้นี่นี่น้องพี่ธีไม่ลงมือหน่อยเหรอลูกจะได้เกิดความภาคภูมิใจไงเราช่วยกันปลูกต้นไม้ไงลูก
แล้วปะดีไหม เดี๋ยวน้องพี่ไปเอาต้มไม้แล้วนะ
อ่ะ
ทำแบบกลัวสกปรกอ่ะดูดิอ่ะพิธีเอา
เฮ้ยพอแล้วลูก โถมันเลอะน้ำเนาะอ่ะงั้นน้องพี
มันอีใช่ไหมจับโคนต้นไม้ไว้อ่ะแล้วคว่ำลงมา
คว่ำลงมา
พี่ทีมาหามามีมาโถคุณชายรักสะอาดมาล้างน้ำก่อนล้างน้ำก่อน
เอาปลูกตรงไหนปลูกตรงไหนนี่ มา
ยังไม่ได้สะอาดเลย
อ๋อโอเคอ่ะงั้นพิธีมาปลูกต้นไม้ไหมเนี่ยอันนี้ต้นของหนู
ไม่
ไม่
เอา
เนี่ย
เอานิดนึง
ด้วยความที่พิธีเขาเป็นคนอย่างเงี้ยนะคะก็คือรักสะอาดมากอะไรที่สกปรกเนี่ยพิธีเขาก็จะไม่ค่อยชอบนะหนูจะลองน้ำทำไมล่ะลูก
พี่ คิดถูกหรือเปล่าเนี่ย
เพราะเขาชอบให้ลูกเขามีส่วนร่วมไงทำกิจกรรมเนี่ยซื้อต้นไม้มาปลูกถ้าปลูกกันเองเสร็จไปแล้วเสริมสร้างความน่ารักในครอบครัว
ก็เห็น อ้าวลูกจะได้สัมผัสดินสัมผัสหญ้ามั่งอ้าวนั่งลงนั่งลงนั่งยองๆนะโอเคอ่ะกบ
ประกบ
กบกบไม่ใช่ประกบ
เอาไปกดด้วย
ได้
หนูจะไปแซะเอาราก
<laughs> ตายแล้วตายต้นไม้ตาย
พี่อยากถือน้ำได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องกบให้เรียบร้อยก่อนถึงจะถือน้ำได้
ใช่เราต้องกลบดินให้เรียบร้อยก่อนลูก
ใช่
พี่ทีเอาอันนี้ไปเก็บตรงนู้นให้มามีหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีน้ำ
มันเป็นแค่น้ำเฉยๆมันไม่สกปรกครับ
ไม่เอาห้ามลดอย่างนี้ดูมา
หมดแล้วมา
หมดแล้ว
เติมน้ำ
น้ำใหม่
นี่
น้ำใหม่
เอ้ยน้องพีปิดน้ำ
น้องพีปิดน้ำ
อุ้ย
โอ้ยจะน่าจะว่ะ อีจะน่าจะว่ะ
<laughs> ไปฟ้องป้านุช
กดต้นไม้กด
โอ้สงสารต้นไม้ โอ้โห โอ้โห
พี่เพชรที่ รดน้ำต้นไม้แล้ว
พ่อจะโตแล้วเนี่ย
ยกนี้ตามเรามา
มา
ไหวไหม นั่งส่องกระจก โอ้
ต้นไม้
นั่งส่องกระจกนั่งส่องกระจกอยู่เวลาสะท้อนกับรถหน้าเดี๋ยวเขาจะยืดเดี๋ยวเขาจะอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้เป็นตรง ไม่เอาไม่ชอบจีไม่ชอบอี
โอเคโอเคโอเคไป งั้นเดินตามพ่อมาไหมเดินตามพ่อมาไหมไปไหม
อ้าวถอดรองเท้าทำไมล่ะไปใส่รองเท้าสิครับ
มีใจอยู่ข้างใน
อ๋อไปใส่รองเท้าตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่เราแบบถ้าใครดูไลฟ์เราอ่ะก็จะเห็นว่าเราอ่ะมาเก็บพริก มาเด็ด มะละกอก็คือมุมนี้เลยนะคะ
อยู่มะละกอนะสูงไหม
สูงเมื่อวานเพิ่งเด็ดไปตำส้มตำกันมาโอ้โหถอดรองเท้าเดินเลยเหรอลูก
โห ถอดรองเท้าเดินเลยเหรอช่วยกัน
ลุยๆเนาะเราลุยๆเนาะ
1 2 3รู้สึกได้ถึงความมีฮิวมัสมาก
มันเหมือนปุ๋ยแล้วเนี่ย
ดินดำมากเดี๋ยวอย่าเพิ่งลดลูกอย่าเพิ่งลดเดี๋ยวก่อน
ได้ อย่าเพิ่งมีเอาต้นไม้ลงก่อน ให้พ่อเอาดินเทก่อนนะเอียงหัวอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมเอียงหัวอีกฝั่งหนึ่ง รับกล้องหน่อย เอ้ยไม่ตักขึ้นมาสิครับนี่มีเกลี่ยดินทุกมือเลอะปะเนี่ย
โดนน้ำต้นไม้แล้วนะ
จะไปเหลือเหรอ
โอเค อึ๊บนี่เราได้ต้นมะเขือแล้ว
เขาจุกแล้วลูกเขากินน้ำไปเป็นลิตรแล้วเนี่ย
มามีว่าเขาสลบน้ำหนูอะ
ล้างเท้าให้พ่อหน่อย ดินเต็มเลยเนี่ยล้างเท้าพ่อได้บุญนะลูกนะถูด้วยถูมือถูด้วยโอ้ยเอาบุญหน่อยเอาบุญหน่อยโอ้
น้อง
ล้างเท้าพ่อตั้งแต่อายุ3 ขวบ
ไป
ไปเอาไปรด
น้องพีเดี๋ยวมามีจะไปเก็บพริกน้องพีเอาไปรดน้ำต้นไม้แถวๆนู้นไป
น้ำพี่ไปรดน้ำต้นไม้นะ
เอาไปรดแถวนู้นเรามีพริกบางส่วนที่เก็บเมื่อวานแล้วยังเหลืออีกไว้ทำกับข้าวคืนนี้พริกก็ต้องเป็นพริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูก็จะหอมกว่า
น้องพีหนูมารดอะไรตรงนี้ลูกพี่มารดนี่นี่นี่พี่รดนี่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 ตรงขาหมามีนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าต้นไม้ตรงขาไม่ใช่ขาหมามี
พริกสวน
อิ่มไหมครับเขาบอกว่าอิ่มไหมครับหมายชื่อใจไหม
เขาตอบว่าไงลูก
ใจแค่ใจแค่
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้
ชื่นใจมันเอามาจากไหนเนี่ย
เราให้ดูผลิตผลของบ้านเราก่อนละกันนี่พริกนะคะ ก็ถือว่าออร์แกนิกเพราะว่าไม่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรทั้งนั้น ปลูกกันแบบนี้แหละน้ำลดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย นี่เม็ดมาเริ่มนี่
ต้นไหนหิวต้นนี้หิว
ต้นนี้หิวเหรอ เอาเลยนั่นน้ำท่วมแล้วลูก
อุ้ยพี่น้องพี่ครับต้นนี้เขาบอกว่าเขาหิวน้ำมากเลยครับน้องพี่เสิร์ฟน้ำหน่อยครับ
รู้ค่ะน้องพี
แล้วขาน้องพี่จะโตขึ้นไหมลูก
จะมาให้ด้วย เติมน้ำเติมน้ำ
สำหรับคนที่สงสัยว่าเอ๊ะ
ยังไม่อิ่มเลยต้นไม้อ่ะ
ฉันจะมีลูกดีไหม
ต้นไม้บอก
คิดดูดีๆนะครับคิดดูดีๆ
ต้นไม้เขา ผมพ่อน้องพีมือโล น้องพี
ฮะ
พ่อ น้องพีมือโลโอ้โอ้น้ำมือกังเคยเคยอีก
น้องพี่โน
เอ้ยน้องพี่อันนั้นมันไม่มีที่ระบายน้ำลูกลงไปเดี๋ยวมันเป็นเชื้อรา โอ้ เดี๋ยวพี่เปียกเดี๋ยวพี่เปียกเดี๋ยวเรามาเตรียมอาบน้ำกัน
<laughs>
ด้วยคิริอิเคริอิ
คิริคิริ
คิริอีคิริอีครีมอาบน้ำที่ลดการสะสมของแบคทีเรียถึง 99.9% นะคะ มาเสริมเกราะป้องกันความสะอาดด้วยคิริอีคิริอีกันเถอะค่ะเดี๋ยวก่อนเข้าบ้านมาล้างมือล้างเท้ากัน ไม่ใช่อย่างนี้ พ่อหยุดก่อนเดี๋ยวมีจะล้างเท้าให้น้องพีน้องพีน้องพีจับไหล่มามีไว้ลูกล้างเท้ากันนะ
คิริคิริอีกเสร็จแล้ว
นี่ อีกข้างหนึ่งด้วยครับ
ของสะอาดจัง
พอแล้วลูก โอ้ยกดซะเยอะเลย
เดี๋ยวกลับนะ มันมีอาบน้ำให้ด้วย
เธอก็นั่งยองๆลงไปสิคะ ทำไมให้มันยากเนี่ย
อาบน้ำเท้าด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เสื้อเปียกหมดแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า รักกางเกงเปียกหมดแล้ว
อุ้ย
สงสัยต้องไปอาบน้ำเลยแหละ พอแล้วลูก น้ำมันอะไรจะโอ้โห มันสนุกมากเลยเนอะล้างมือสนุกไหม
หอมใช่ไหมมันหอม
มาหา มาหา มาหา
พอแล้วพอแล้วพ่อหยิบขึ้นมาดูสิเสื้อเปียกหมดแล้วเนี่ยเราอะไปอาบน้ำกันเลยดีกว่าไป
ไปเลย
<laughs> พี่พีผมหน้ามาเปียก
ว้าว มาแล้วมาหาพ่อเร็ว
เสร็จแล้ว
ว้าวอุ้ยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วหรือเปล่า <laughs> มามีอยู่นู่นมามีอยู่นู่น
อาบน้ำเสร็จแล้ว ฮะ
ชอบไหมลูก
ฮะ เออชอบ
เออชอบ
มือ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 
ไหนให้มีหอมหน่อยสิ
หอมพ่อด้วยหอมพ่อด้วยหอมพ่อด้วย
มือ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 
อันยำ
มือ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 
โอ้ยผิวเนียนนุ่มเลยผิวเนียนนุ่มเลยเนียนนุ่มไหมผิวเนียนนุ่มแล้วก็หอมสะอาดมากๆเลย
ชอบไหมลูก ใช่ ครีมอาบน้ำคิดได้อีกคิดได้อีกนะครับผ่านการทดสอบการระคายเคืองรวมถึงปราศจาก5สารอันตรายที่ทำร้ายผิวครับ
หอมสะอาดแบบนี้นะคะต้องรีบไปซื้อแล้วนะคะมีจำหน่ายที่ Big C แล้วทุกสาขานะคะ
และช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับห้างอื่นๆก็มีนะครับผมพิกัดเนี่ยดูใต้คลิปได้เลยครับ
พี่บอกว่า นี่ก็จะ
ปิดปาก คิดได้อีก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 
เมื่อกี้ปลูกต้นไม้สนุกไหมลูก
ต้นไม้สูงมาก
สนุกไหมลูก
สนุกเหรอลูก
สนุกครับ
เธอเท้าร้อง
เดี๋ยวมามีช่วยเดี๋ยวมีช่วย
โหลูก
ขอบคุณที่ดูจบนะครับขอที่ดูจนจบนะบาย
อย่าลืมไปซื้อคิเลอีคิเลอีนะครับ
อย่าไปชื่อเคลียร์เคลียร์เคลียร์นะคะนะ
เมื่อกี้หนูพูดว่าอย่าไปซื้อเหรอลูก
ไอชื่อเคลียร์เคลียร์นะครับเฮ้ยหามาเลยครับ
ได้
พี่ท่านนะ
ปลูกต้นไม้สนุกไหม
我จะไปสนุกมาก
สนุกมากเลยเหรอ สนุกมากเลยเหรอครับลูก สนุกมากๆเลยเนาะสรุป
สนุกมากเลย
ปลูกต้นไม้สนุกไหม
อันนี้เป็นสีพิงค์ค่ะ
ไม่มีพิงค์เลยอ่ะ